สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำขนมกล้วยกันนะคะ พอดีว่ามันมีกล้วยเหลืออยู่ห้าลูกเนาะก็เลยคิดไปคิดมาทำอะไรกินดีก็เลยคิดว่า ทำขนมกล้วยกินดีกว่านะคะ วันนี้ส่วนผสมของเราก็จะมีกล้วยน้ำว้าห้าลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาขยำทีหลังนะคะ อันนี้เราหั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีกะทิหนึ่งถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้านะคะ ประมาณห้าช้อนโต๊ะ แล้วก็มีแป้งมันสามช้อนโต๊ะ ซึ่งจริงๆมันต้องมีแป้งเท้ายายม่อม แต่ว่าที่นี่มันหาไม่ได้เนาะ ก็เลยไม่ใส่ละกัน มีน้ำมีเกลือครึ่งช้อนชา มีน้ำตาลทราย เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ประมาณ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของถ้วยตวงนะคะ จริงๆเราอาจจะไม่ได้ใส่หมด อยู่ที่ว่าอยากได้หวานมากหวานน้อยเดี๋ยวปรับอีกทีนึงเนาะ แล้วก็มีมะพร้าวทึนทึก อันนี้เราซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ ก็ประมาณประมาณนี้นะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาทำกันเลย อันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เราขยำเมื่อกี้นะคะ เราก็จะไม่ได้ให้มันเละมาก ให้มันหยาบๆนิดนึงเนาะ สบายสบายชาวบ้านชาวบ้าน ทำกินเองไม่ต้องพิธีตองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้ง เราจะมาเตรียมส่วนของแป้งนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้า นะ แล้วก็ แป้งมัน ค่ะ อ่า แล้วเราก็จะ ขยำขยำให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำกะทินิดนึง นะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆ ค่อยๆนวดมันนะคะ กล้องมันจะเบลอๆนิดนึงเนาะ โอ้ฟุ้งมากตอนนี้ ฟุ้งกระจาย ลำบากมากเลย ข้างหนึ่ง ถือกล้อง <laughs> ข้างหนึ่งนวดแป้งฮะ พอดีว่า หาไอ้ตัว ขาตั้งไม่เจอนะคะ ไทรพอด หาไม่เจอ เดี๋ยวคงต้องซื้อใหม่ เดี๋ยวเราใส่น้ำกะทิเพิ่มนิดนึงเพื่อให้มันนวดได้นะคะ กะทิมันข้นมากเลยเพราะมันเป็นกะทิกระป๋องนะคะ น่าจะเป็น หัวกะทิเนาะ ก็ซื้อมา อ่ะ ใช้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูตอนนวดนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เราจะนวดอย่างนี้สักประมาณสามนาทีให้มันแบบเป็นแป้งเหนียวๆนะคะ อันนี้หลังจากที่เรานวดนวดมาสักสามนาทีนะคะ ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอากล้วยที่เราขยำไว้ใส่ลงไปนะคะ ดูความทุลักทุเลของดาวนะคะ มือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ มือข้างหนึ่งทำอาหาร ร็อกซี่ก็จะให้เล่นด้วย เอาลูกบอลมาให้เขี่ย ดูดู drop it เอาเอาทำอาหารไปด้วยเล่นกับหมาไปด้วยนะคะ อ่าแล้วเราก็จะใส่น้ำตาล แต่ว่าเราจะไม่ใส่หมดนะ เพราะเราไม่ค่อยชอบหวานเนาะ เดี๋ยวลองชิมดูอีกทีนึงว่ามันไม่หวานเราก็ค่อยเติม แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ชอบแบบว่าทำไปชิมไป แล้วเราก็ใส่มะพร้าวเลยดีกว่า น้ำกะทิลงไป แล้วเราก็จะมาขยำกันเลยนะคะ ขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน อ่ะ เดี๋ยวขอไขขอเวลาขยำแป๊บนึงนะคะ เอาละค่ะทุกคน เราก็จะแบ่งนึ่งเป็นสองหม้อนะคะ เพราะว่าหม้อนึ่งเรามันเล็กเนาะ มันใส่ได้แค่อันนี้ แล้วก็ได้ภาชนะ <laughs> แก้วช็อตมา เล็กๆน่ารักลองใส่ดูอ่ะ แล้วก็โรยมะพร้าวทึนทึกลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะจะนึ่งสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แล้วเราก็นั่งรอนะคะทุกคน ระหว่างที่เรารอขนมกล้วยเรานึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที ตอนนี้ผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็กินคอนเฟลกเล่นๆไปก่อน นู่นอยู่นู่น ใกล้ได้กินแล้ว ใกล้แล้วนะทุกคน เหลืออีกสองนาทีนะคะ ขนมกล้วยของเราก็จะได้กินแล้ว อันนั้นฟูมากเลย ครั้งแรกกับการทำเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็ นึ่งเสร็จทั้งสองรอบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่เราก็รอจนมันเย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ แต่มันก็อุ่นๆนิดนึงเนอะ ก็ใช้อันนี้ตัดเอานะคะ เพราะว่าเราทำกินเองก็ไม่ต้องพิถีพิถันมากเนาะ เพราะว่าเราอยู่อเมริกามันก็ ไปหาซื้อกินยากนะคะ เราอาจจะตักใช้ช้อนตักในนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเอาออกมากินเลยก็ได้นะคะ แม่มันก็ตักยากเหลือเกิน